<chuckles>
ผู้ใดมา
ไม่ได้ยิน เนี่ยจริงๆนะเนี่ยพอคนใหม่เข้ามาเห็นป่ะมาไอ้น้องคนเนี้ยมันนอนไม่หลับเหมือนกันนะคนเป็นกันเยอะนะ
ใช่ใช่
โอ้แล้วมันก็ปวดหัวมาพอมันเจอเนื้อประกาศสากเข้าไปนิดเดียวมันมันบอกมันง่วงเลยหายปวดหัวเลยนะ
หลับไปแล้วหลับไปแล้ว
เออ
แล้วนี่ใครเนี่ย
เดี๋ยวโทรไปหามัน
ดำๆนี่ใครเนี่ยจอติดกับลงมาข้างล่างแม่เนี่ย
พี่ดาวพี่ดาวทำคลิปให้นกหน่อยสิ
เจียนหรือเปล่าเจียนเปล่า
ค่ะ ทำคลิปเรื่องอะไรพี่นก
ที่ที่เมื่อกี้เนี่ยที่สอนให้ให้ทำอ่ะ
อ๋อไอ้หยุดไอ้เอียงหัวเนี่ยนะ
เออตั้งแต่แรกเลย
ห้าร้อย
ฮะ
ค่าคิดว่าร้อน
ฮะ ฮะ ร้องฮะเลย
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
จริงๆนะหนูว่าอยากให้ทุกคนมีรายได้นะพี่นกเอาพี่นกว่าจริงปะเนี่ยอย่างคนที่ชื่อมนเขาเข้ามาเขาพูดก็ถูกของเขานะเว้ยแต่ว่าเราต้องไปในแนวทางที่ของเราอะไม่ใช่เกี่ยวกับเขาอะ
ค่ะ
เหมือนกับหนูรู้จักหมอนวดคนหนึ่งอะเขานวดเก่งมากเลยนะเขานวดชั่วโมงละสองร้อย ก็นวดเสร็จก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะพี่นก
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยถ้าเรารู้รู้จริงรู้ลึกเราทำกันจนคล่องแล้วอะทุกคนรักษาตัวเองได้เนาะ เจอแนวทางของตัวเองหนูว่านะเราน่าจะทำอะไรที่มันแบบ ช่วยคนอื่นอะ บางทีเราอาจจะแบบไปช่วยเขา
ถ้าเขาเชื่อเราอ่ะ ถ้าเขาเชื่อเราอ่ะถ้าเขาเชื่อเราอะค่ะ
ฮะ คือบางครั้งอะพี่นกบางทีเขาไม่เชื่อเราแต่เราต้องโยนเข้ามาในห้องไง
เออ
เข้าใจปะแต่ทีนี้หนูก็กำลังคิดอยู่ว่าแล้วเราจะทำยังไงให้มันไม่น่าเกลียดอะเหมือนกับว่า คือกำลังคิดอยู่ว่าอย่างเงี้ยอย่างน้องเนี่ยเขาไม่มีสากใช่ปะ
ค่ะ
ถ้าเราอะจะขายสากให้เขาอย่างเงี้ยมันจะน่าเกลียดไหมล่ะ อ่านี่นี่แชร์กันนะเรามาคุยกันเนาะ
เออ
อ่ะ ใช่ไหมถ้าเราไม่
อ๋อ
ถ้าเราไม่ขายเราเขาก็ต้องไปหาซื้อ
นกยังไปซื้อ
ใช่ก็ดีนะพูดถึงอ่ะ
คืออย่างนี้แม่หนูก็เรามานั่งคิดว่าจริงๆอ่ะถ้าเราต่างคนช่วยกันแล้วมันมีรายได้ก็โอเค แต่นี้รายได้เราจะทำยังไงให้มันดูแบบ อธิบายยากอ่ะมันก็พูดยากอ่ะนี่เรามาแชร์ก่อนนะหนูก็ไม่ได้รู้ว่าจะทำไงแต่ว่า แต่หนูว่าไอ้สากกระเบือเรามันสุดยอดเลยอ่ะ คืออย่างน้อยทุกคนรักษาตัวเองได้เหมือนกับเหมือนเหมือนหนูเนี่ยตอนนี้หนูอยู่ชมรมผู้สูงอายุใช่ป่ะหนูว่ามีคนอยู่ในมือประมาณร้อยคนน่ะ
อ่า อืม
แล้วทีนี้ทุกคนน่ะมีปัญหาสุขภาพหมดเลย
แล้วดึงเข้ามาทางนี้ได้ไหม
ดาวดาว ดาวเคยไปบอกแน่แน่ให้เขาทำสากบ้างไหม
เออน้องดาว
ยังเลยค่ะทีนี้หนูว่าจะต้องทำหนูว่า
อืม
เออต้องต้องลองดูดาวถ้าจะดีอะ
อยากจะ ทีนี้อย่างนี้ค่ะแม่หนูว่าอยู่ในชมรมปกติชมรมเนี่ยเขาก็จะมีการออกกำลังกายทุกวันเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็จะเก็บค่าสมาชิกเนี่ย คนละสี่ร้อยบาทต่อปี
อืม
หมายความว่าคุณจะเข้ามากี่วันไหนก็ได้ไม่เข้าก็ได้แล้วแต่เลยไม่บังคับแต่เก็บเนี่ยค่าสมาชิกเนี่ยต่อปีคือสี่ร้อยเพราะมันจะมีค่าวิทยากรเนาะออกพาออกกำลังกายมาเปิดประตูตู้เซฟเปิดประตูเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยให้ แล้วทุกคนก็ยินยอมเพราะเฉลี่ยออกมาตกวันละบาท
ค่ะ
ใช่ไหมคะหนูก็เลยว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงกันดีเพราะว่าหนูรู้สึกว่า ถ้าหนูดึงกลุ่มคนตรงผู้สูงอายุเข้ามาตรงนั้นน่ะจริงๆอ่ะเขา เขามีกำลังที่จะจ่ายเพราะโอ้โหถ้าเราเราช่วยเขานอนหลับได้อะไรได้เขา happy แม่
อืม
มันมีใครที่พอจะคุยรู้เรื่องสักคนหนึ่งเป็นตัวอย่างก่อนไหมล่ะในกลุ่มตรงนั้นน่ะที่น้องดาวรู้จัก
อ๋อไอ้เรื่องไอ้เรื่องตรงนั้นหนูไม่ห่วงหรอกแม่หนูคุยกับเขาหนูก็ไปนั่นเขาได้ แต่หนูก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะถ้าเราทุกคนอ่ะ มันจะได้ประโยชน์ร่วมกันไงหนูก็อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน ใช่ไหมคะพวกเราก็คือต้นแบบไงเป็นแบบ เหมือนกับ ต้นแบบอ่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาเวลาหนูไม่อยู่พี่ออนไม่อยู่พี่นกไม่อยู่แม่จุมจิมไม่อยู่แม่สิริวัลไม่อยู่เงี้ยใครที่อยู่ก็สามารถทำแทนได้สมมติว่ามีคนสมาชิกเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างแม่แม่เงี้ยแม่ก็จะคุยได้ง่ายเนาะอย่างว่าหนูพาคนเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างเมื่อเมื่อกี้น้องติ๊กเงี้ย ใช่ไหมคะคนที่มีปัญหาถ้าเขาเดี๋ยวหนูจะเช็คกับเขาว่าเขาโอเคไหมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากคนใหม่ๆก็ส่งเข้ามาก่อน
ค่ะ
สมัครความเห็นนี่คือใครใครอยากท
แล้วแล้วคุณมนต์เขาโอเคไหม
คุณมันเขาก็โอเค แต่ทีนี้หนูว่าไม่ค่อยไปนั่นเขาหรอกเพราะว่ากันแล้วแต่เขา
ำแม่กัลยาหรือเปล่าเนี่ยอันที่อยู่ข้างล่างแม่กิมจีเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มืดมืด
ทีนี้ทีนี้มันอย่างนี้ค่ะแม่หนูก็เลยรู้สึกว่า
แล้วใครอ่ะ
ผู้สูงอายุอ่ะโอ้โหแม่ถ้าเขามากดนะอย่างแม่สิริวัลเนี่ยเห็นไหม
ทำเอง
กินได้นอนหลับท้องไม่อืดเนี่ยโอ้โหหนูว่าสุดยอดแล้วอ่ะ
ใช่ ยังนึกเสียดายเลยนะว่าไม่ได้ถ่ายพุงตอนแรกไว้ให้ดูอ่ะ
อืม อืม
เหมือนคนเหมือนคนท้องแปดเดือนน่ะกำลังจะคลอดแบบนั้นน่ะพุงใหญ่มากเลยอ่ะถ้าท้องสาวเนี่ยพุงแม่ใหญ่กว่าอีก
ทีนี้หนูก็เลยมาคิดว่าถ้าเราเก็บค่าสมาชิกเขาอ่ะแม่ แล้วเราอ่ะอาจจะเออใครสมมติว่าอย่างแม่จุมจีเข้ามาเงี้ยอ่ะคนแรกใช่ไหมสมมติเข้ามาปุ๊บอ่ะแม่ไม่มีสกกระเบืออ่ะค่าสมาชิกอาจจะสักหนึ่งพันบาทอ่ะได้ได้สกกระเบือด้วยแล้วก็ เข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้มันมีทุกวันใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ หนึ่งปี หนึ่งปี
อ่า
ไหมอย่างนี้ดีไหมหรือว่าจะยังไงดี
ดีค่ะ
ถ้าต่อไปคนมันเยอะอะแม่แล้วทำไงอะ
ใช่
ใช่ปะ ทีนี้เราอ่ะตรงนี้มันไม่พอหรอกหน้าจอตรงนี้มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นซูมอ่ะถ้าซูมมันจะเก็บได้เป็นร้อยร้อยคนเป็นพันคนอ่ะแม่หน้าจอมันจะมันจะเยอะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออ ผมก็เลยว่าเออลองลองมาคุยกันดูนะอันนี้คุยกันก่อนเล่นๆนะลองลองนั่นดูเพราะว่า หนูว่าจริงๆมันทำเป็นรายได้ได้เหมือนหมอนวดเนี่ยเขานวดชั่วโมงละสองร้อยอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ค่ะ
อืมแล้วอย่างของเราเนี่ยมันทำเนี่ยแม่คือเขาอะ แล้วอย่างเขาเป็นสมาชิกเนี่ยเราก็ต้องสอนเขาเรื่องของไอทีถูกไหมคะต้องต้องสอนให้เขาเข้าให้เป็นนู่นนี่นั่นติดต่อเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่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 
มันต้องเหนื่อยไงมันต้องมันต้องมันต้องเสียสละเวลาที่ต้องไปอธิบายบางคนผู้ใหญ่บางคนเขาไม่เป็นไงแม่
เข้าใจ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 
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะมันต้องยุ่งยากไงว่าต้องมีคนพาทำอ่ะเราก็จะบริการไงแล้วถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาอะไรหรือว่าอะไรฉุกเฉินก็ก็อาจจะเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ค่อยว่ากันเนาะ
อ่า อ่าใช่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 มันก็มันก็น้องดาวก็ถูกนะ
คือแล้วแต่เขาอ่ะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันต้องมี
ถูกมากเลยแม่เขาเรียนโยคะกันนะสิบครั้งอ่ะ
ถูก
โหตั้งหลายพันเขายังเรียนกันเลยอ่ะ
ใช่
แล้วหนูก็รู้สึกว่าเออถ้าทำแบบนี้มันเกี่ยวกับสุขภาพอ่ะมันบ้านใครบ้านมันเนี่ย
มันต้อง มันต้องมีคนในกลุ่ม ถ้าต้องมีคนในกลุ่มน้องดาวสักคนหนึ่งอะที่ว่าคนสองคนเข้ามาทำเรียนรู้ตรงนี้แล้วเขาโอเคอะก็ได้ไปดึงเพื่อนเข้ามาอย่างนั้นมันเป็นไปได้มันต้องมีตัวอย่างให้เขาเห็นน่ะต้องมีตัวอย่างให้เขาเห็น
อืม ค่ะ อืมอืม
มันต้องไปออกลักษณะว่าปากต่อปากอะแบบเนี้ยถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้
ใช่ เนาะเราเอาปากต่อปากไปก่อนอืมใช่แล้วพออีกหน่อยเราก็
เออไม่ลองไม่ไม่ไม่เข้ามาทำไม่รู้เออ
ใช่ใช่ บางทีให้ฟรีมันเหมือนไม่ค่อยนั่นไงแม่ไม่ค่อยสนใจไง
ใช่ใช่ เดี๋ยวแม่ขอเวลาเนาะแป๊บนึงนะลูกมาแล้วปิดก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคแม่ค่ะ พี่นกว่าไงดีไหม
ดีค่ะ เห็นด้วย
อืม เนาะ พวกเราอีกหน่อยก็เก่งกันแล้วก็ไปตั้งสำนักกัน <laughs> ไปทำมาหากินออนไลน์ไงสากกะเบือออนไลน์ใช่ไหม
โอ้โห
อืม
<chuckles> อาชีพเสริม
อืมใช่ไงพี่ เห็นป่ะไอเด็กเนี่ยมันอายุเท่าไหร่เองไอ้น้องที่มันเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งจะสามสิบต้นๆเองมั้งทำงานธนาคารนะเนี่ย
ที่ที่ฝึกอยู่วันเนี้ยเหรอ
ที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยน้องใหม่อ่ะที่น้องที่น้องติ๊กอ่ะ
เหรอ
ใช่หนูดึงเข้ามาไง
เหรอ
อืม เดี๋ยวหนูจะดึงน้องหนูเข้ามาไอ้มันมันมันนอนหลับยังไม่จ่ายตังค์หนูเลยเนี่ย
เออ
เสียเงินไปออกกำลังกายไปทำนู่นไปทำนี่ไปนวดตั้งชั่วโมงตั้งหลายตังค์ อืม ใช่ไหม กดท้องเนี่ยโอ้โหนั่งสบายเลยเนี่ย แล้วมันทำออนไลน์ได้ไงมันทำแบบอยู่บ้านใครบ้านมันได้ไม่ต้องเจอกันไม่ต้องไปหากันเนาะ อืมคุณติดตรงไหนคุณก็เข้ามาในกลุ่มใช่ป่ะคุณไม่อยากเข้าคุณก็ไปทำเอา
ใช่
อืมแล้วเกิดคุณอยากได้ตรงไหนคุณก็เข้ามาถามเราอะไรเงี้ยค่อยๆนั่นไปว่ามีอะไร
มาใหม่มาใหม่มาใหม่
แล้วก็ แล้วก็ standby ทุกวัน
ใช่
นกขำอีกแล้ว
อืม ค่ะ ไม่แน่นะต่อไปเราก็อาจจะมีทั้งสักกระเบือแล้วก็อาจจะมีพวกเป็นครีมน้ำมันมะพร้าวเงี้ยพี่ใช่ไหมเป็นสมาชิกแล้วก็ได้ไปเลยแล้วก็สัดส่งไปให้ถึงบ้าน
นี่นกไม่เข้า ค่ะ
อ้าวอ้าวเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
ได้ทั้งสักกระเบือได้ทั้งครีมพร้อมกันไปเลยจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อ
อย่างนี้สี่ร้อยคงไม่ไหว
ใช่ใช่
อะไรนะ
ถ้าสี่ร้อยคงน้อยไป
เออสี่ร้อยไม่น่าจะได้อะต้อง
<laughs> สากก็ร้อยหนึ่งแล้ว
แม่ซื้อมาเท่าไหร่คะตอนนั้นอ่ะ
ก็
อ๋อของแม่มันโปรโมชั่นไงของแม่โปรโมชั่นแค่ห้าสิบบาทเองแม่ซื้อตอนโปรพอดี
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยแปดสิบอันเนี้ยแปดสิบ
เหรอ
ค่าส่ง
อ่ะพี่นกซื้อแปดสิบเหรอ
ของนกนะแปดสิบ ใช่
โอ้ยอันนึงก็ไม่ไม่ถูกเนาะ
ไม่
ไม่ถูกหรอกนะตีตีตีราคาเป็นร้อยไว้อะมาตรฐานเป็นร้อยร้อยหนึ่งใช่
แปดสิบ ร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่ง